สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ มะนาวดอกร่วงออกลูกเล็กๆมา มันก็ร่วงมีวิธีแก้ไขไหมครับ นี่ก็เป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งสำหรับผู้ที่รักในการปลูกนะครับ เมื่อเราปลูกขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะกินดอกกินผลของมันนะครับ แต่ว่าเมื่อมันเป็นดอกมาดอกมันร่วง ผลมันก็ร่วงด้วย มีวิธีการแก้ไขอย่างไร เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ กล้วยที่ออกเครือแล้วเนี่ยก็จะมีหลายหวีครับ แต่ละหวีก็จะมีหลายลูก แต่ละลูกก็เป็นลูกที่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ และผมก็สังเกตเห็นก้านของเครือกล้วยเนี่ยใหญ่ ขั้วของลูกกล้วยเนี่ยก็ใหญ่ ปลีกล้วยหรือดอกกล้วยเนี่ยไม่หลุดร่วง ลูกของกล้วยเนี่ยก็ไม่หลุดร่วงเหมือนกัน ดังนั้นเราจึงนำปลีกล้วยมาหมัก เพราะในปลีกล้วยเนี่ยมันจะมีสารอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง ผลเล็กไม่ร่วงครับ โดยที่ผมจะนำปลีกล้วยมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะง่ายในการย่อยสลายในการหมักนะครับ วัสดุหมักก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ปลีกล้วยสับ สามกิโล สอง กากน้ำตาล หนึ่ง ลิตร ท่านที่ไม่มีกากน้ำตาลก็สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะครับ โดยใช้ หนึ่ง กิโล สาม น้ำเปล่าที่ไม่มีคลอรีน ห้า ลิตร สี่ ถังหมักที่มีฝาปิด หนึ่ง ถัง ส่วนวิธีการหมักเนี่ยเราจะนำเอาหัวปลีที่สับแล้ว สาม กิโลเนี่ยเทลงไปในถังหมักนะครับ และก็กากน้ำตาลอีก หนึ่ง ลิตรเทลงไป ท่านที่ไม่มีกากน้ำตาลนะครับ ก็สามารถที่จะใช้น้ำตาลทรายแดงได้ หนึ่ง กิโลโดยละลายน้ำก่อนนะครับ และก็เทน้ำเปล่าลงไป ห้า ลิตรครับ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากัน ช่วงคนจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่ากากน้ำตาลเนี่ยกว่าที่จะละลาย หลังจากนั้นก็หมักเอาไว้เป็นเวลา เจ็ด วันครับ หลังจากที่ครบ เจ็ด วันเราก็กรองเอาเฉพาะน้ำเก็บเอาไว้ในขวดแบบนี้เลยครับ แล้วก็หมักต่อในขวดอีกเป็นเวลา เจ็ด วันเราจึงจะสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ วิธีการใช้เนี่ยเราใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรครับ ฉีดพ่นในช่วงพืชของเรากำลังออกดอก สิบสี่ วันต่อหนึ่งครั้ง จะทำให้ดอกไม่ร่วง ขั้วเหนียว ลูกเล็กไม่ร่วงนั่นเองล่ะครับ ฮอร์โมนปลีกล้วยจะทำให้ขั้วดอกเหนียว ดอกไม่ร่วงง่าย ขั้วผลเหนียว ผลไม่ร่วงง่าย สามารถใช้ได้กับพืชที่เรากินดอกกินผลได้ทุกชนิดเลยครับ วิธีการหมักง่ายๆแบบนี้หวังว่าพี่ๆเกษตรกรทุกท่านคงจะนำไปใช้และเกิดประโยชน์ต่อสวนของท่านนะครับ ฮอร์โมนปลีกล้วยที่เราหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะเก็บไว้ในที่ร่ม เก็บเอาไว้ได้นานถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ